ซินแสเข่งผ่าวิกฤตดวงไตรมาสสุดท้ายปี 2563 คนไทยทุกค้างปี ปัญหาภาวะบ้านเมืองเจอทุกหนัก ปี 2564 ปีฉลูธาตุทอง ที่คนไทยต้องสะสมความทุกข์ต่อเนื่องเหมือนทุกข์หนักทั้งแผ่นดิน หากแก้สถานการณ์สู่ภาวะบ้านเมืองไม่ได้ ความสุขก็ไม่เกิด บ้านเมืองให้ทุกข์หนัก ปีฉลูปีแห่งเจ้าทุกข์เหมือนต้องสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้น ทั้งโรคระบาดที่จะเริ่มขึ้นรับปีใหม่ของโควิด 20 ที่มีผลอย่างต่อเนื่อง บ้านเมืองทรุดหนัก ทั้งปัญหาความขัดแย้งของกลุ่มนักการเมืองที่ล้มเหลว กลุ่มคณะราษฎร และกลุ่มนักศึกษาปลดแอก กับการสูญเสียชีวิตของคนคิดร้ายต่อแผ่นดิน ถูกย้อนเข้าหาตัว เพราะยื้อเวลายิ่งดิ้นยิ่งแพ้กำลังจะถดถอย เพราะความผิดหวังในการกระทำ เพราะชง ดวงเมืองฤกษ์ยามมหาอุด ล่มสลาย เหมือนถูกธรรมชาติลงโทษ ให้มีแต่ความทุกข์ให้เกิดขึ้นในปี 2564 ซินแสเข่ง อาจารย์ชนม์ทรรศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์ถึงดวงเมืองรับปีใหม่ ตกดาวพระเคราะห์ที่ถูกเปลี่ยนเส้นทางวิบัติของผู้ก่อเหตุ เตือนระวังชะตาขาด ดวงเมืองที่ถูกตั้งไว้เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 นานกว่า 239 ปี จะย่างสู่ปีที่ 240 ปี ที่จะต้องระวังเรื่องภัยพิบัติของปีแห่งโรคร้ายอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการก่อความวุ่นวายของกลุ่มต่างๆ ที่ไม่หวังดีต่อบ้านเมือง แตกหักมากขึ้น เพราะคิดทำลายดวงเมืองประเทศไทยให้ล่มสลาย แต่เพราะดวงเมืองประเทศไทยที่ปักหลักฝังลึกไว้ด้วยฤกษ์ยามมหาอุด ที่ทำให้ดวงเมืองที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งยากสำหรับคนที่จะมาใช้วิชาอาคมมาถอนหรือทำลายหรือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก็ไม่สามารถถอนดวงเมืองประเทศไทยได้ จึงเชื่อว่าการประกอบพิธีในอดีตนั้นฝังลึกด้วยดวงวิญญาณแห่งวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่แรงที่สุดขลังด้วยลงอักขระวิชาอาคมแห่งศาสตร์ดวงมหาอุดแห่งมหาอำนาจของบรรพชนผู้แกล้วกล้าของนักรบชายชาติทหารและดวงวิญญาณแห่งบูรพมหากษัตริย์ชาติไทยที่ยืนยงยากที่จะโจมตี จากพวกก่อการขบฏทำลายหรือให้ร้ายป้ายสีก่อกุลียุคให้เกิดความวิบัติเกิดขึ้นอาจเป็นเพียงแต่ส่งผลให้บ้านเมืองนั้นเกิดความวุ่นวายสับสนทำให้มีแต่ความบอบช้ำเพราะการกระทำของคนที่หวังอำนาจแต่เชื่อว่าไม่อาจล้มดวงสถาบันกษัตริย์ชาติไทยได้เพราะด้วยแรงจิตวิญญาณที่ได้รับการคุ้มครองจากดวงบรรพบุรุษแห่งกษัตริย์ไทยที่มีอานุภาพพลังแห่งครูบาอาจารย์และด้วยบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชที่มีพลังอันแก่กล้าที่คุ้มครองดวงเมืองประเทศไทย ซินแสเข่งสรุปทำนายดวงว่าถึงแม้นปี 2564 จะเป็นปีแห่งความทุกข์ถ้าคนในประเทศรู้จักปรับเชื่อว่าเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงสู่ยุคใหม่อย่างชัดเจนไม่ใช่จะปล่อยทุกอย่างไปตามดวงไม่มีประโยชน์ที่จะมาทำลายให้เกิดความสูญเสียหรือหวังคิดจะปฏิรูปสถาบันให้เปลี่ยนไปหรือให้คนที่เข้ามาอยู่อาศัยแผ่นดินไทยคิดมาเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองขนบธรรมเนียมประเพณีหรือกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่จะมาเปลี่ยนอารยธรรมให้กลายเป็นสิ่งลามกอนาจารให้ร้ายด้วยคำหยาบคายทำร้ายหมักหมมอารมณ์เพศทำลายสังคมปัจจุบันให้สูญสิ้นแต่ไม่สามารถทำลายดวงเมืองให้ล่มสลายยิ่งจะทำให้สังคมคนตกต่ำมากขึ้นเพราะปีนี้เป็นปีแห่งความทุกข์หนักของคนไทยนั่นเอง